สวัสดีค่ะ นางฟ้าแม่นเวอร์ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเลขคำนวณนะคะนำไปเป็น แนวทางในการเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ เราเรียกคลิปนี้ว่าสูตรเด็ดสลากรางวัลปังปังปังนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ 10 งวดมีพลาด 3 งวดนะคะ เป็นสูตรเลขคำนวณที่นางฟ้าแม่นเวอร์ใช้วิชาเลขคณิตนะคะ เป็นการคำนวณมาเพื่อเป็นแนวทางในการไปเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ ต่อไป สูตรนี้เป็นสูตรคู่จิ้นนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเลข 2 นะคะ คู่จิ้นที่เหมาะกับเลข 2 จะมี 28 นะคะ 28 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามคู่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ 23 นะคะ 23 ก็เป็นคู่จิ้นที่สวยงามอีกคู่หนึ่งนะคะสำหรับเลข 2 นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลข 26 นะคะ 26 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามอีกคู่หนึ่งนะคะสำหรับเลข 2 นะคะ สูตรเด็ดสลากรางวัลนะคะ ต่อไปนะคะ 27 นะคะ 27 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามอีกคู่หนึ่งนะคะ เป็นสูตรเด็ดสลากรางวัลนะคะ เป็นแนวทางในการนำไปเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ ต่อไปผู้ที่ชื่นชอบเลข 0 นะคะ คู่จิ้นเหมาะกับเลข 0 ก็จะมี 07 นะคะ 07 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามคู่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ 08 นะคะ 08 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามอีกคู่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ผู้ที่ชื่นชอบเลข 0 นะคะ ก็จะมี 06 นะคะ 06 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามอีกคู่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลข 03 นะคะ 03 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามอีกเลขหนึ่งนะคะ เป็นคู่จิ้นที่สวยงามเป็นสูตรเด็ดสลากรางวัลปังปังปังนะคะนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ ต่อไปผู้ที่ชื่นชอบเลข 7 นะคะ ก็จะมีคู่จิ้นก็จะเป็นเลข 78 นะคะ 78 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามคู่หนึ่งนะคะ เหมาะสำหรับเลข 7 นะคะ ก็จะมีอีก 76 นะคะ 76 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามอีกคู่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลข 73 นะคะ 73 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามอีกเลขหนึ่งนะคะ ผู้ที่ชื่นชอบเลข 7 นะคะ ต่อไปผู้ที่ชื่นชอบเลข 8 นะคะ 83 นะคะ เป็นคู่จิ้นที่สวยงามเลขหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ผู้ที่ชื่นชอบเลข 8 นะคะ 86 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามอีกคู่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเลขที่เหมาะกับเลข 8 ก็จะมีเลข 87 นะคะ 87 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามอีกเลขหนึ่งนะคะ ฝากกดหัวใจกดพิมพ์คำว่าปังปังปังและแชร์ให้นาง